ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ ที่จะถนอม หรือว่ารักษากระชัง กระชังบก ให้มีอายุ มีอายุที่ใช้งานได้ได้ได้นานขึ้นนะครับ ลักษณะของผ้ายางนะครับ ลักษณะผ้ายางนะครับ ผ้ายางนี้เขาจะบอกขนาดความหนา ถ้าเราสั่งมาหรือเราซื้อมานะครับ ถ้าเราลงไปเดินไปเหยียบไปย่ำเงี้ย เวลาเราไปจัดการระบบบ่อข้างในอ่ะ ถ้าเราเดินลงไปแล้วไป ไปทำให้ผ้ายางอ่ะผ้ายางดำเนี่ย เกิด เกิดการยุบตัวหรือการขยายตัวนะครับ ยุบตัวหรือขยายตัวทำให้ผ้ายางตัวนี้ขาด แล้วก็จะทะลุนะครับ ทะลุแล้วทำให้สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย อาจจะรอดออกไปได้ หรือภาษาบ้านๆเราคือมุดออกไปได้นะครับ อ่าๆกระโดดทำไม <laughs> อันนี้มันเหล็กนะครับ ผมก็เลยมีวิธีนะครับ ที่จะเราไม่ต้องลงไปเหยียบนะครับ จัดการระบบบ่อด้วยเครื่องมือเล็กๆนะครับ เอาลวดเส้นหนึ่งนะครับ มัดใส่ปลายไม้ไผ่นะครับ ถ้าถ้าถ้าผักตบมันเยอะเงี้ยครับ ถ้าผักบุ้งมันเยอะเงี้ย เราเกาะเราเกาะดึงออกมานะครับ เนี่ยกอใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่ผมผมผมเอาเกาะอันเล็กแล้วกัน จะได้เกาะง่ายๆนะครับ แล้วเกาะดึงเลยครับ เนี่ย เนี่ยติดมาแล้วครับ ไม่ต้องทำให้ผ้ายางเราเสียหายด้วยนะครับ เนี่ยครับ เกาะกองไว้อย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเครื่องมือตัวเนี้ย ก็ทำเป็นลวด เอาอะไรเหล็กก็ได้ที่มันเส้นเล็กๆนะครับ ที่มันเส้นเล็กๆนะครับ งอแล้วก็เกาะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มาเป็นพวงเลยครับ มาเป็นพวงเลย แล้วก็มากองรวมไว้ แล้วก็จัดการนี้ได้ แล้วก็กบเขาจะได้มีพื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่น้ำให้เขากระโดดลง แล้วก็เวลาผมให้อาหารอย่างเงี้ย มันก็จะลอยเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่กว้างให้ให้กบได้กินได้สะดวก หัวอาหารไม่ไม่ต้องไปแอบอยู่ตามข้างผักตบอะไรเงี้ย มันจะกินไม่ได้นะครับ กบมันจะมองไม่เห็นมั้ง ผมว่านะ สังเกตดูมันจะมีอาหารหลงเหลืออยู่ในนี้อยู่ครับ ก็เกาะออกนะครับ อย่างนี้แหละ ง่ายครับ <coughs> ผ้ายางเราก็ไม่ขาดนะครับ เพราะว่าเรางองอขึ้นมา พอเราดันไปปุ๊บ มันจะเจอจุดงออย่างนี้ครับผ้ายางเรา แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะ มันจะแข็ง แล้วทำให้ผ้ายางเราอาจจะเกิดรอยฉีกขาดได้นะครับ หรือว่าเราลงไปเก็บไปจับอย่างเงี้ย ผ้ายางอาจจะเกิดยุบตัวนะครับ ยืดหยุ่นอย่างเงี้ย ขาดทะลุอย่างเงี้ยครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งครับผม ใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ก็ลองทำดูนะครับ อันนี้วิธีของผม จบคลิปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ